กดคลัตช์เหมือนกันสามเหลี่ยมนี่เราจะมีสปริงตัวเล็กนี้ระวังหายเลยใส่
วันนี้อยู่ผมร้านช่างฟิวมาดูวิธีการประกอบฝั่งคลัตช์กัน นี่อย่างแรกเราล้างอะไหล่ให้สะอาดหมดแล้วนะ นี่อย่างแรกเราใส่แผ่นคลัตช์ลงไป ใส่แผ่นคลัตช์แผ่นเหล็กนี่นะตามด้วยแผ่นเหล็กมันจะมีด้านเรียบกับด้านคมเอาด้านคมลงถ้ากดลงก็คือลงนี้นะ ด้านคมลงไปใส่เข้าไป ตามด้วยแผ่นคลัตช์ แล้วตามด้วยแผ่นเหล็ก สลับกันอย่างนี้
แล้วถ้าเกิดใส่แผ่นเหล็กกับแถบอะครับ
มันก็จะเกิดการที่มันลื่นอ่ะ แบบว่าเวลากดแผ่นคลัตช์อ่ะมันไม่กดไม่ค่อยอยู่มันจะชอบลื่นๆนี่แล้วก็ใส่แผ่นคลัตช์ลงไป 1 2 3แผ่นคลัตช์จะมีอยู่4แผ่นแผ่นเหล็กมีอยู่3นี่แล้วก็ใส่ลงไปอย่างนี้ แล้วก็เอาตัวนี้มาขาตัวนี้ ใส่ลงไปแล้วก็หมุนดีๆให้ไม่ได้ก็เปลี่ยนฝั่งไปเรื่อย นี่หมุนปุ๊บหนึ่งจะลงล็อกนี้เลย เห็นไหม นี่จะลงล็อกสนิทอย่างนี้ ต่อไปเราก็จะเอา กระโหลกคลัตช์นี่มา ถ้าเกิดคลัตช์หลวมมาดูด้วยนะเอาไปย้ำด้วย นี่ เสร็จปุ๊บมันจะมีแหวนรองตรงนี้อยู่ตัวหนึ่ง นี่จะเป็นแหวนประมาณนี้ ประมาณนี้ เราก็จะใส่ลงไปตรงนี้นะ นี่ถ้ามันไม่อยู่ก็ใส่จาระบีทาไว้แต้มๆไว้ ใส่ลงไปเราก็มาเอาขั้นตอนต่อไปนี่แล้วก็มาเรียงใส่คลัตช์ให้ดีๆ แล้วก็วางลงไปอย่างนี้ นี่ให้มันลงร่องนี่นะ ลงร่องนี้ถ้าไม่ลงก็ขยับนิดนึง ขยับขยับ นิดเดียวมันก็จะลงมาเลยนี่ปึ๊บนี่ ให้มันดึงเข้าดึงออกได้อย่างนี้นี่ นี่เห็นไหม นี่เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปคือการใส่สปริง ถ้าใครมีสปริงเดิมใส่ง่ายอยู่แล้วสปริงแต่งอ่ะมันจะใส่ยากมันจะมีอยู่6ตัว ถ้าเกิดเป็นรถเดิมๆนะให้ใส่สปริงแต่งแค่3ตัว สปริงเดิม3ตัวอย่างละ3เป็น6แต่เราจะใส่สปริงแต่ง นี่ใส่สปริงแล้วก็วางเรียงอย่างนี้เลยถ้าเกิดเป็นสปริงแต่งนะ ให้ใส่ มันจะมีเกลียวมองเกลียวข้างในนี่ตรงไหนมีเกลียวแล้วก็ใส่เข้าไปถ้าเป็นสปริงแต่งนะถ้าเป็นสปริงแต่ง3สปริงเดิม3ให้ใส่เดิมให้ใส่ เดิมไปตรงที่ไม่กดก็มีขีดขันน็อตกดส่วนคนอื่นจะสูตรผมเป็นอย่างนี้ นี่เราใส่เลย6ตัว โดดๆนี่เราวางงี้แล้วก็ขันน็อต เดี๋ยวมาดูตอนขันน็อตเสร็จเลยดีกว่าจะได้เป็นการไม่เสียเวลานี่ใส่เสร็จแล้วใช่ไหมการย้ำนี่เราต้องขันประมาณนี้ปุ๊บนี่แล้วขันไปเรื่อยขันไปเรื่อยทีละนิดทีละนิดให้มันแข็งให้เท่ากันนี่แล้วขันไป พอตึงๆมือนี่ขันไป นี่ขันเสร็จแล้ว พอแน่นแล้วเราก็ถอดออกมาเช็คความเรียบร้อย ออกมา นี่ให้มันเรียบอยู่อย่างนี้เลยนะ ให้มันไม่มีช่องว่างเลย เรียบอยู่แล้วก็ใส่ลงไป นี่เราก็ใส่ลงไป แล้วที่เหลือ มันจะมีเป็นการประกอบอยู่ที่รถแล้วเดี๋ยวไปดูการประกอบที่รถกันเลย มานี่ การใส่คลัตช์มาดูใกล้ๆ นี่เห็นไหม เราเฟืองนี้ให้มันเข้ากันพอดี นี่เราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้บูทอย่าลืมนะบูท เราก็ใส่เข้าไป ขยับนิดหน่อย โยกซ้ายโยกขวาให้มันลงไปมันลงเอง นี่เห็นไหม นี่ใส่ แล้วต้องให้มันหมุนได้ประมาณนี้ เห็นนะ ดูว่ามันเข้าเฟืองให้ครบ เสร็จแล้วก็ ตัวในมันจะมีแหวนรองใส่ไปเลย ใส่แหวนรองเข้าไป ใส่แหวนรอง แล้วก็ยิงเลย เห็นไหมแล้วก็ตัวหน้าพัดหน้า3ก้อน ใส่แหวนรอง เข้าไปแหวนกันคาย ใส่แหวนรอง เข้าไปอีก ขันน็อตเข้าไปเลย เห็นไหม ยิงเหมือนเดิม ยิงพอแน่น ลองเช็คความเรียบร้อยดูให้มันหมุนได้อย่างนี้นะ หมุนไม่รูดไม่อะไร นี่เสร็จแล้วก็ ตักแบน นะครับกิฟกลับมาให้มันล็อกไว้ แต่กิฟจะไม่มีอยู่แล้ว จะหักหมดแล้วทุกอันเลยเนี่ย ถอดบ่อยจัด จะหักหมดแล้วทีมเลย นี่เสร็จแล้วก็ ขัน ฝาครอบคัดหน้ากันน้ำกันเศษ ผ้าคัด หล่นมาใส่เครื่อง เอาไปมันจะมีน็อตเบอร์8อยู่3ตัว นี่ไง นะ เข้าไป อย่าลืมจัดประเก็นให้มันตรงนะ แล้วขันเลยย้ำให้แน่น ขันไว้ ขันไปขันไปเรื่อย เอาพอตึงมือไม่เอาขาดนะ
ได้มา300 2ต้น
มึง300 2ต้นกู300กูไปซื้อไปกินดีกว่ายี่ตั้งนานจะแดกได้
ไป
ขันเข้าไปก่อนให้มันแน่น ขันให้มันแน่นนะบางคนบางทีแม่งก็แน่นยาก เอาไปเรื่อย แล้วก็มันจะแน่น เดี๋ยวไปดูตอนขันน็อตเสร็จเลยดีกว่าจะได้ตั้งคาร์ดกัน นี่อย่าลืมใส่ลูกปืนกดคลัตช์นะ
ไม่ลงมาเลยอะ
ใส่ลูกปืนกดคลัตช์ก่อน แล้วก็นี่ เอาไป นี่ใส่ตัวกดคลัตช์วางไว้นี่ให้ร่องลงนี่ ครับ ก็นี่เห็น mark ไหมใส่ขากดคลัตช์นี่ มันจะมี mark โฟกัสบอกนี่ mark มีใส่ตรง mark ตัวนี้ มาดูใกล้ๆนี่ ตรง mark ให้มันอยู่ตรงกัน ตรงกันเสร็จไหมได้ประมาณนี้ นี่ แล้วใส่เลย ลูกปืนกดคลัตช์ที่ซื้อมาใหม่อยู่นะ นี่ลูกปืน3ก้อน ปืนกดคลัตช์เหมือนกัน สามเหลี่ยมนี่ เราจะมีสปริงตัวเล็กนี้ระวังหายเลยใส่เข้าไปเลยในห้อง แล้วก็วางลงไป ให้มันกดได้อย่างนี้ ให้มันกดได้อย่างนี้ ใส่เสร็จแล้วก็ นี่อย่าลืม ข้อสำคัญเลย อย่าลืมล้างแผ่นกรองน้ำมันเครื่องนะ อย่าลืมล้างนะ ล้างไป ล้างให้สะอาด ล้างสะอาดแล้วใส่เข้าไปเหมือนเดิม จะลดปัญหาการลูกติดได้อย่างดีเลยแหละ ต่อไปก็ ใส่ฝาครอบคลัตช์เลย นี่แล้วเราก็ใส่ฝาครอบเลย ใส่เข้าไป นี่มันจะลงง่ายเลยนี่ถ้ามันตรงล็อกมันก็ลงเลย แล้วก็ใส่น็อตเบอร์8ให้หมด แค่นี้แหละก็เป็นอันเสร็จแล้ว วันนี้ก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้สนใจติดต่อทำรถร้านช่างฟิวได้นะไม่ไปละ สนใจทิ้งลิงก์เฟซไว้ใต้นี้มาแล้วเจอกันครับผม